ลูกละ29 บาท เราก็เหมือนเรากินที่ KFC อะนะ
ตอนนี้วินอยู่ที่งานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี งานมียาวถึง 3 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี ใครอยู่ละแวกนี้มาเที่ยวกันได้ ไปเดินงานแฟร์เราก็ต้องหาของกินขนมอร่อย เพื่อมาลองชิมพร้อมกับรีวิวเอามาฝาก วันนี้พาไปเจอมันบด สั่งแบบเริ่มต้นเลยนะราดน้ำกีวี
ลูกละ 29 บาท
เฮ้ยราดน้ำเกวี
มันบดแล้วใส่น้ำเกรวี่อ่ะ เจ๊กระบาดกินหอมหอมน้ำเกรวี่ เขาไม่มีครีมข้างใน ก็เลยเหมือนมันบดจืดๆก็มีน้ำเกรวี่
Oh my god.
อ่ะแม่นั่นเขาจะมีความนัว อยู่ในมันบดอ่ะ ความคิดเห็นส่วนตัว นี่ว่ายังไม่ใช่อ่ะ